เอาจริงไหม
ชิม
เอาจริงนะ
จริง
อ่ะ ไม่เอาก็คายออกมาไว้ตรงนี้เลยนะ อ่ะ อุ้ย
เห็นไหม
เผ็ดนิดนึงอ่ะกินเลย กินเลยครับ
เดี๋ยวมันเผ็ด
อ่ะอย่าบีบนะเดี๋ยวมันแตก CoCo อมเลยถ้าเกิดเผ็ด CoCo รีบคายเลย มันไม่เผ็ดเหมือนพริกนะมันเย็นเย็นเฉยๆ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมันเผ็ดข้างใน ลองกินดู กินหรือยัง เผ็ดหรือยัง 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 เผ็ดหรือยังครับ อะไรนะ
เผ็ด
เผ็ดมากไหม ไหวไหม ไม่ไหวเหรอเอานมไหมเอานมไหม
จริงๆนะครับ
เอาน้ำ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  ข้างนอกมันไม่เผ็ดมันเผ็ดข้างใน หายเผ็ดหรือยังครับ ดีขึ้นไหม โอเคไหม เย็นๆเนาะ กินน้ำแล้วมันเย็นเลยไหมเย็นปากเลยเนาะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหม